ยังไงเราก็ไม่มีทางรักคุณหรอก
เฮ้ย การเลี้ยงเด็กวัยแปดขวบไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ให้โอกาสผมลองดูนะครับ
แต่คนที่นายต้องดูแลเนี่ยไม่ใช่เด็กแปดขวบนะ
เฮ้ย
งานแรกอ่ะ นายต้องปลอมตัวเป็นแฟนฉัน ปลดกระดุมนั่งยองลง
ฮะ
นายเห็นสภาพฉันแล้วอ่ะนายไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
เฮ้ย มึงทำอะไรกันอยู่วะ กูจะเปิดเผยตัวตนมึง เอาให้แม่งดับไปพร้อมกันเลย
นายไม่ต้องอยู่กับฉันก็ได้นะ ฉันก็ไม่อยากให้นายมาเสี่ยงว่ะ
ไม่ว่านายอยู่ที่ไหน ที่นั่นก็คือบ้านของฉันเหมือนกัน ผมชอบคุณในฐานะดาราดัง แล้วก็ชอบคุณในฐานะคนธรรมดา ชอบที่คุณเป็นตัวคุณนี่แหละ ผมจะเป็นแฟนคลับที่ซื่อสัตย์ที่สุดสำหรับคุณเลย
ตอนนี้นายอะผิดคำสาบานของนายเองหรือเปล่า
爱奇艺。